ที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันตอนนี้ ฉันมั่นใจ ฉันทำได้ yes yes เย้ เก่งมาก เก่งมาก
ผมเชื่อคุณสามารถยกระดับพลังงานคุณได้อีก
Yes.
พูดสองเท่า ดังขึ้นอีกสองเท่า
โอเค
ทำห้าครั้งนะคะ
ห้ามหยุด โอเค Ready. Yes. ทั้งหมดที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันตอนนี้ ฉันมั่นใจ ฉันทำได้ ทั้งหมดที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันตอนนี้ ฉันมั่นใจ ฉันทำได้ ทั้งหมดที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันตอนนี้ ฉันมั่นใจ ฉันทำได้ ทั้งหมดที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉัน
นี่เป็นบรรยากาศ
ใช่ใช่ใช
นี่บรรยากาศที่ นี่บรรยากาศที่
่
ที่ ที่ห้องไม่ใช่ที่โรงแรมของอ่า
เย้ นะ
<chuckles> ที่กรุงเทพนะคะ
ฉันทำได้ เย้เย้เย้
เออณัฐกิจทำได้อยู่แล้
นะ เออ
ว